สำหรับวิธีการตั้งค่านะครับ ตัววัดแบตจอดิจิตอลนะครับสำหรับแบต แปด เอส หรือ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ให้ทำตามนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นกดปุ่มเซตค้างไว้นะครับ ประมาณ สาม วิ <coughs> อ่ะ สั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เลื่อนไปที่ กดเซตอีกทีหนึ่งให้มันขึ้นที่เลขสี่นะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดข้างล่างนะครับทีหนึ่งอ่าตอนนี้มันจะให้เรากดมันจะมี off กับ on นะครับ ให้ตั้งเป็น on ไว้ แต่ทีนี้เนี่ยให้ใส่ เลขต่ำสุด ต่ำสุดก็คือถ้าเป็นตัว แปด เอส เนี่ย โวลต์ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า โวลต์อ่าเราใส่ ยี่สิบห้า นะครับ อ่ากดเลื่อนขึ้นไป สอง แล้วก็ถ้าจะเลื่อนไปอีกอีกหลักหนึ่งก็คือ อ่าแล้วก็กดขึ้นไปนะครับ ยี่สิบห้า โวลต์ อ่าหลังจากเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วครับ เรากดเซตค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ โอเค อันนี้ขั้นตอนที่หนึ่ง แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับ มากดเซตค้างไว้อีกทีหนึ่งตะกี้เราจะตั้งเป็น การตั้งค่าของ โวลต์ต่ำสุดของแบตเตอรี่นะครับ อ่าต่อไปมาที่เลขเจ็ดครับ กดไปอีกทีหนึ่ง โหมดที่เจ็ดนะครับ อ่าโหมดที่เจ็ดก็เหมือนกันครับ มันจะให้ตั้ง off on ให้เราตั้งเป็น on ไว้นะครับ แล้วทีนี้ก็มาตั้งโวลต์ ให้เป็น ยี่สิบเจ็ด โวลต์ แบบนี้นะครับ แล้วก็เรากดเซตค้างไว้เลยครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับแบต แปด เอส นะครับ แต่ว่าตู้ใบนี้เนี่ยมันเป็น หก เอส นะครับ แต่ผมทำตัวอย่างให้ดูก็ลองไปทำตามนี้ดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ